สำหรับ MX โปรตีนนะคะหนึ่งในจุดเด่นของเราเลยก็คือการดูดซึมที่ง่ายค่ะนะคะเรียกว่านะคะสามารถดื่มแล้วก็ดูดซึมได้ง่ายดายเลยนะ,ะโดยเฉพาะนะคะเรามีสารสกัดจ ทัวพีหรือทัวลันเตานะคะแล้วก็ถัวเหลืองที่เขาเรียกว่านะผ่านกระบวนการไอโซเลตค่ะนะคะทำให้ดูดซึมได้ง่ายไอโซเลตคืออะไรนะคะต้องบอกว่าโปรตีนทั่วๆไปเนี่ยนะคะก็จะมีความเข้มข้นระดับหนึ่งนะคะและโปรตีนที่เขาเอามาทําเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโดยเฉพาะเสริมอาหารผู้ผู้ป่วยนะคะหรือเสริมอาหารเพื่อที่เราจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อหรือสุขภาพเนะะี่ยค่ะเป็นโปรตีนเข้มขน้นเขาเรียกว่าคอนเซนเทรตค่ะนะคะแล้วอีกระดับหนึ่งก็คือไอโซเลตนะคะคอนเซนเทรตก็คือโปรตีนเข้มข้นประมาณสัก30-8ถึง ส0ค่ะที่เหลือคืออะไรที่เหลือก็คือจะเป็นส่วนอื่นๆของพืชอย่างเช่นคาร์โบไฮเดตหรือว่าไขมันเพราะฉะนั้นโปรตีนคอนเซนเทตจะยังมีไขมันและก็คาร์โบไฮเดตอยู่เหมือนกันนะคะอยู่ที่ความเข้มข้นของโปรตีนดูดซึมได้ดีกว่าโปรตีนปกติที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการนะคะสำหรับไอโซเลตคืออะไรไอโซเลตคือการเอาโปรตีนคอนเซนเทตแล้วมาผ่านกระบวนการอีกครั้งหนึ่งทําให้สกัดคาร์โบไฮเดตและไขมันออกไปอีกค่ะแล้วมีความเข้มข้นของโปรตีนเพิ่มขึ้นนะคะไอโซเลต จะมีความเข้มข้นของโปรโตีนมากกว่า90เพราะฉะนั้นเปล่งอื่นๆอย่างเช่นคาร์โบไฮเดรตและไขมันเนี่ยเหลือน้อยมากๆแต่เรื่องจากเราสกัดจากพืชน,นะคะแล้วเป็นถั่วเหลืองและถั่วพีอันนี้ไม่มีคอเลสเตอรอลเลยนะคะแล้วก็ มากมากๆด้วยนะคะตรงนี้แล้วก็ที่สําคัญเลยนะคะการที่มีไอโซเลตจะทําให้การดูดซึมได้ดีกว่าคอนเซนเทรตและดีกว่าโปรตีนทั่วๆไปดังนั้นจุดเด่นจุดแรกเลยค่ะของ MX p r o t e ก n ก็คือดูดซึมไวเอาไปใช้ได้ง่ายโปรตีนครบถ้วนค่ะ